สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับอีสานบ้านผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็หลังเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเล่นออกกำลังกายครับผมรถขี่ภู รถขี่โพรถขี่พุง มาเล่นออกกำลังกายก็ พอดีเอาเบี้ยผักสะเบี้ยผักอีตู้ครับผม เอาผักอีตู้มาปลูกไว้นำ ตามป่าตามเขาเนี่ยครับผมเห็นไหมครับ ที่เขาปลูกต้นไม้นี่แหละเขาก็สิเตรียมแจมไปนำเขาครับผมอาศัยปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อาศัยปุ๋ยที่ว่าเขาปลูกต้นไม้นะเขาก็สิเตรียมแจมไปนำเขานะ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินพอได้ขายครับผมไปส่งร้านไทยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ้าวโจ้ก็จะพาไปขุดแล้วก็ปลูกครับผมเบี้ยผักอีตู้ก็ที่ซ้ำนี่แหละครับสามข้อมือเนี่ยเนาะพี่น้องนี่เด้เบี้ยผักอีตู้เขาก็มาปลูกไว้ตามไส้ป้านี่แหละครับผมอาศัยปุ๋ยครับพร้อมเนาะ นี่แหละ นี่ ปลูกได้สองต้นนี่แหละครับผม ปลูกง่ายๆสองต้นสองต้นไป อาศัยปุ๋ยเขานี่ละ นี่ <laughs> พูน ไม่ธรรมดา <laughs> หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันที่ไหนมันก็ไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยงาม ก็ยอมยอมใส่ครับย่อนใส่ ย่อนใส่เอา <coughs> ปลูกตามไส้ป้านี่แหละได้กินก็ได้กินไม่ได้กินแล้วก็ได้เอาครับ เป็นก้อนหินครับพี่น้องส่วนมากเลย นะ ปลูกไปเรื่อย นี่ปลูกน้ำปูน้ำ น้ำคูน้ำเนี่ยไปเรื่อยละ นั่น ต้นยังน้อยอยู่
ปลูกผัก
<laughs> ปลูกผักเนี่ย ฮะ มาหารอเบิ้งไก่ปลานี่แหละ
ปลูกผักปลูกผัก
หารอเบิ้งไก่ปลา
อ๋อปลูกอ่ะ อ๋อ
ฮะ เฮ้ย
แล้วเขาเอาปลูกเหรอ
เออ พาไปตีฟุตบอลมาเตีย
เรียนออกกำลังกาย
ปลูกอะไรผักกะเพราเหรอ
ฮะ
อะไรล่ะปลูกอะไรล่ะ
ผักอีตู่
เป็นก้อนหินใจขึ้นบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ลองเบิ้ง โอเค เดี๋ยว นับพร้อมเด้อ นับเราไป
เออถ่ายแล้วนี่
โอเค ไปขี้หินเนาะอัน อันนี้ก็มันเป็นอัน จังไดล่ะเข้าดินมาเทได้เหรอพี่น้องแล้วค่อยอันเอาต้นไม้ต้นอะไรมาปลูกนี่ ขึ้นนี่เว้ยบ่ต้องห่วงเลยถ้าขึ้นนะ รวดเลยละ มาเข้ามาพี่พี่น้องย่างเข้าไปเรื่อย มองอะไรเป็นแต่ปลูกดินดีปลูกไปเบิดละ ขยายอาณาจักรครับผมจังหน่อย ตามห้วยตามคลองผมปลูกไว้เบิดละ อาศัยปุ๋ยนะอาศัยปุ๋ยเขาเขาบ่มาตัดหญ้าเด้อถ้าตัดหญ้าก็ บ่รู้ว่าเขาสิมาตัดทิ่มบ่ครับ โอเค จะลอยจะลอยไป เบี้ยเป็นสี่ห้าร้อยพุ่นละ เบี้ยผักนะ
อืม พู้นไปเดินพู้น
ยังผู้ใด
เวียดบ่
หือ
เวียด
ยังก็
เวียดเวียด
อือ มามองได้อีกเฮา มองปูเป็นคู่เป็นคู่ไปเลยบ่
<laughs> เฮ้ย ที่เลิกๆก็ได้
ฮะ
สองอาทิตย์มาเบิ่งบัดนี้
ยังก็
จักสองอาทิตย์มาเบิ่ง
ถ้าฝนตกใส่กับใครอยู่ดิ
มื้อแลง มื้อคือทรงครึ้มทรงฝนสิตกอยู่เดะ
มันเป็นนั่น เป็นปล่อยเป็นปล่อยปล่อยลงไหม
อืม บ่เอาอั่นสะระแหน่มาปักนำเว้ย
เอามาปักเรียบร้อยเดียว
ปักแถวใด
เดี๋ยวชี้เบิ้ง
ในพู้นติ
บ่นี่ใกล้นี่แหละ <coughs> ไก่ฟ้าตัวบางเงี้ยมึงนึงเนี่ย
อืม เอาบ่ได้ดอกมีกล้องแถวนี้ ในสวนหย่อม เห็นประจำแหล้วออกมา
นี่พี่เห็นไหม ไปดิ อันนี้บ้านไม่แล้วเนี่ยในไอ้ตู้นี่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นเลย
ว่านสิไหนเนี่ย
นี่ดิ บ้านไม่แล้ว ไม่ตายบ่ได้บ่นี่เด้ตอนนี้ก็เลย
ฮะ
นั่นดิ
อ๋อ
แม่เบิดแล้วเนี่ย
เออ
ขึ้นติดอยู่ อยากติดเริ่มติดแล้วท่าน
Easy Easy
เริ่มติดแล้ว
Easy
ฮะ
Easy
ผู้นี้ต้นมันจะเนี่ยไม่เห็นบ่พูดอ่ะ อันใหญ่เฮ้ยมึงด้วย ได้ให้บ่
หาย
นี่ดิ อันนี้สระเนี่ยมาบ่งไว้นะครับรอฝนมาตกมาใส่
โอ้ อืม อ่ะมัน
<coughs>
มันได้ขึ้นพุ่มเป็นพุ่มเลยตัวนี้
อืม อันนี้ดินปุ๋ยเขาเห็นบ่ครับผมดำปื้อๆเห็นบ่ นี่คือว่าดินนั่นที่เขามาปลูกต้นไม้นะครับเห็นบ่ นี่ปุ๋ยอะ มันตายเบิดแล้วบ่ เลยต้นเลยเนาะ อืม จะซ้ำไพ่ ดินมันดำดีครับดินเขาปุ๋ยมาใส่เนาะ
อืม มันปากโดดแล้วอ่ะจ๊ะสาระแหน่
ไปปักอาทิตย์ก่อนนี่
อืม
ไปเรียบร้อยแล้วครับผม นี่แหละปลูกไว้หิมไว้เนาะพี่น้องเนาะได้กินก็ได้กินไม่ได้กินแล้วก็แล้วฮะนะ
อืม
มื้อนี้ก็เลิกงานมาก็มาออกกำลังเรียนออกกำลังกาย ก็ได้ประโยชน์กับร่างกายแล้วก็มาปลูกผักปลูกมีไว้ให้ ให้พี่ให้น้อง ให้เพื่อนฝูงที่ ทำงานอยู่ใกล้ๆนี้ อีกส่วนหนึ่งเขาก็เก็บไป ไปอยู่ไปกินไปขาย พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
แรงแรงงานไทยในเกาหลีใต้ก็สิแหละครับผมแล้วแต่คนขยันเนาะ <coughs> อ่าผมก็จังไดล่ะ เงินเดือนน้อยโอทีไม่ค่อยมีก็เลยอาศัยปลูกพี่เอ้ยปลูกปลูกผักปลูกมี ไว้แลกอยู่แลกกินหาปูหาปลานะครับพี่น้องเอ้ามื้อนี้ก็ขอลาพระเจ้าพี่น้องซ้ำซ้ำนี่แหละครับผม สำหรับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ